มุกวรนิษฐ์ติดโควิดอีกราย สถานะเป็นผู้ป่วยสีเขียว เผยสาเหตุผ่านทางอินสตาแกรมได้รับกำลังใจจากแฟนคลับและเพื่อนพ้องนักแสดงกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวสำหรับมุกวรนิษฐ์ถาวรวงศ์นางเอกชื่อดังวัย 25 ปี เมื่อล่าสุดต้นสังกัดอย่าง GMMTV ได้ออกมาแจ้งข่าวการตรวจพบเชื้อโควิด -19 ให้แฟนๆและบุคคลใกล้ชิดทราบ พร้อมกับเผยว่าขณะนี้มุกได้มีการรับการประเมินจากแพทย์เป็นที่เรียบร้อย โดยระบุสถานะให้เป็นผู้ป่วยสีเขียว และเริ่มทำการแยกกักตัวที่บ้านเพื่อรักษาตามมาตรการที่ถูกต้องเป็นลำดับถัดไป โดยทาง GMMTV ได้มีการแจ้งข่าวว่ามุกวรนิษฐ์ถาวรวงศ์นักแสดงในสังกัด GMMTV ได้เข้ารับการตรวจ RT-PCR หาเชื้อโควิด -19 ที่แลบเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2565 เวลา 10 นาฬิกาและเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีทางแลบได้มีการแจ้งผลการตรวจพบเชื้อโควิด -19 และแพทย์ผู้รักษาได้ประเมินอาการว่าเป็นผู้ป่วยสีเขียว จึงได้ทำการแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation เพื่อติดตามอาการและรักษารวมทั้งปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องต่อไป ทางมุกและบริษัทได้ทยอยแจ้งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและใกล้ชิดในช่วงเวลาที่ผ่านมามีความเสี่ยงให้เฝ้าระวังทุกคนเพื่อสังเกตอาการของตัวเอง โดยงานทั้งหมดของมุกจะถูกเลื่อนออกไปจนกว่าอาการรักษาจะหายดี ทาง GMMTV ขอขอบคุณทุกกำลังใจและความห่วงใยจากทุกๆคน